สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะ กับคู่หูเกษตรพารวยค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่นาข้าวของชาวนาที่มีปัญหาข้าวดีดนะคะ แล้วก็ได้นำสารย่อยสลายฟางข้าว ย่อยข้าวดีดข้าวเด้ง คู่หูตองแปดนะคะ มาใช้ วันนี้เราก็เลยมาคุยกับเจ้าของนานะคะ ว่ามีความประทับใจยังไง
สวัสดีครับ วันนี้ลุงตี๋ตะวันแดงนะครับ พามาอัปเดตแปลงนานะครับ ที่ใช้สารย่อยสลายตาคู่หูเกษตรตองแปดนะครับ ของแปลงน้องชื่ออะไรครับ
ชื่อนุชนามสกุลเพชรแปงค่ะ
อ่าอยู่ที่
อยู่ตำบลเทพนครอำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
ครับ ในแปลงนามีปัญหาอะไรครับ
ข้าวดีดค่ะ
ข้าวดีดอย่างเดียวนะฮะ
ค่ะข้าวดีดลิเก
พวก อ๋อข้าวดีดหญ้าวัชพืชนะครับ
ค่ะใช่ค่ะใช่
มีครบเลย แล้วก็ได้เอาตองแปดหมักลงไป เห็นอะไรบ้างครับ ในระหว่างการหมัก
ฟางเละดีค่ะ ฟางเน่าดีค่ะ
ฟางเละ ครับ แล้วก็ตอนย่ำมีเมล็ดแกบเมล็ดดอกหญ้าลอยลอยไหมครับ
มีค่ะ
ลอยนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ยังเห็นรอยอยู่นะลุง
ก็คือ ตอนนี้ก็ยังเห็นลอยอยู่นะครับก็
จ้ะ
นี่ค่ะ
อันนี้คือหว่านข้าวลงไปแล้ว จะไปพิสูจน์ดินก็เดี๋ยวไปย่ำข้าวนะครับ คือเดี๋ยวเรามาติดตามดูว่า
จ้ะ
ตอนข้าวขึ้นมาอายุหนึ่งเดือนนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกันว่าข้าวดีดจะเหลือเท่าไหร่นะครับ จากนาแปลงนี้นะครับข้าวดีดมีอยู่ประมาณกี่กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
อืมแปดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ จากนาแปลงนี้นะครับ
เยอะเลย
อันนี้ เราหมักอยู่ประมาณประมาณเจ็ดเจ็ดไร่
ค่ะ
เอ่อเจ็ดไร่นะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามดูกันจากนาแปลงนี้นะครับ
ค่ะ
ว่าข้าวดีดตองแปดเราจะช่วยลดข้าวดีดได้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ
ค่ะ
ใช้ไปสามขวด
ค่ะ
ครับผม
ช่วยชาวนาแก้ปัญหาข้าวดีดนะคะสำหรับท่านใดนะคะ ที่มีปัญหาข้าวดีดหญ้าวัชพืชในนาเยอะค่ะ ปัญหาดินเสื่อมสภาพนะคะ ข้าวไม่กินปุ๋ยข้าวยืนต้นตาย ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะคะ เรายินดีให้คำแนะนำคำปรึกษาค่ะ
อันนี้มี เอาไส้กล้วย
สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ
มาวางไว้ในนี้
ที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ
แล้วเดี๋ยวมันจะมันมันจะมากิน
สวัสดีค่ะ
เอาเอากลับ